บายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะ
มื้อนี้น้องมวยกับพา แม่น้องไข่ดาวพี่น้องเอ้ยมาหาหล่อซื้อ
โดย
เพราะว่าน้ำตาลทำบ่ได้ซื้อมาแต่อันประสองเนาะไปเหมือนนั้นเนาะบ่ควร
แม่ เพิ่นก็สิมาซื้อน้ำตาลแล้วก็อีหยังแหน่สาวมวยแนะนำมึงดู
แล้วก็กะทิเพราะว่าสิเฮ็ดของหวานใส่บาตรเออบ่แม่นใส่จังหันเนาะ
กะทิ อืม
ใส่ผ้าขาว
ถุงยางหูอีหยังครบแล้วบ่สาวมวย
เออแน่นานละเลยลืมเลยดิน่ะ
ลืมเลย ถุงยาง
ต้องยางยังก่อนนะ
แล้วก็ถุงยางอันหกคูณสิบสี่
หกคูณสี่สิบสี่เนาะ
หกคูณสิบสี่ห้าไหม
แล้วก็จอกยางว่าซั่นเพราะว่าเฮากิน
เออเออ
อืม
น้ำช่วงนี้ก็โควิดเนาะ
เออเออ
กินจอกไว้จอกมัน
จอกยางวันนี้นะใช้ปูนจอกยาง
ย่ามีอยู่จอก
ฮะ
จอกบางๆน่ะ
จอกยางอันนี้ไง
จอกยางบางๆน่ะนะ จอก
เบิ่งดู
ไปได้เอื้อยไปมื้อนี่
เพราะแม่น่าให้
ไปหล่อเหล่าคนเมื่อยบ่
โอ้ย
เบิ่งหน้า
ให้นั่งก่อน
น้ำก็ยังไม่ได้อาบ
ยังเบิดแล้ว
บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเหือกะไล่แค่กะเหยาะนี่เหม็นตัวเองเหนียวกะเหนียวพี่น้องเลย
มันมีสองโลเท่านั้น
เมื่อยก็เมื่อย
สุกนะ ให้ตูนบดหมดก่อน
แม่ค้าเพิ่นก็ใจเย็นเท่าไรพี่น้องเอ้ยเบิ่งดีกว่า
อืม
เฮ้ย
ค่ะมันจะเย็น
อันนี้เศร้าพันกับอันนี้สามกล่องเศร้าสี่เอ้ยเศร้าสี่หรือเศร้าสอง สิบสี่หมาลูก
เอาตัวนั้น
เศร้าเอ้ย
ตัวนั้นบ่
อันนี้สามกล่องเศร้าเอ็ด
อืม
คันเอาสองกล่องพ่ออยู่กับวันเนี่ย
สองกล่องเท่าไรน้องมวย
สิบสี่เพราะว่าอันนี้มันเจ็ด
อันใหญ่เด้
อันนี้เศร้า
บ่ควรว่าเอาอันใหญ่ดีกว่า
บ่ให้จะหัวจำนวนวานนะเขาเห็นของวาน
เออเฮาก็สิเอาตัวน้อยเอาแหละ เพราะว่าใส่พ่อมันแล้วผ้าขาวซื่อๆแม่นเขาสิเอาอันใหญ่มันก็เปลือง
ใช้เขาใส่สำหรับผ้าขาวบ่ได้ยอกผู้ยอกคนเนาะ อย่างนั้นงบยามันบ่เพียงพอนะ
งบประมาณเนาะ ก็ให้สาวมวยเลือก
อืม
ก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็
น่าจะนั่งเบิ่งให้เพิ่นเลือกเอา จักแนวสิเอา
แม่ค้าเพิ่นก็เบิ่งดูพี่น้อง
สักครู่อันสามธงได้เฮ้ย สามธงเผื่อมันหยิงมันหยัง
สามถุง
บาเนียนเขาหลอดซองอีก
หัวจามทงน่ะหัวครึ่งทั้งผู้ใดเป็นคู่
เออเขาหลอดซอง
นั่นแหละ
ผู้ใด
เขาหลอดซองเนี่ยเอาตัวใหญ่เอาตัวยัง
ท่าน ท่านจะหมุนหมุนอันเฮากวนเมียนยามมื้อแลงแม่นี่เฮาไปแช่น้ำไว้ยามมื้อเช้าแฮงได้เป็นคู่
อืม
เอาตัวใหญ่เอาก็ได้ซะ
เพื่อว่าอย่าเราเข้ากับวงว่าห้ามืออื่นเนี่ยมันยาก
อ้าวผู้ใหญ่มาหยังอีกบาทนี่
เราจะเอากล่องหน่อยสามกล่องบัดให้เช่าเอฟพัน
หานข้าวเต้นหันอาย
ผู้ใหญ่พี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออเนี่ยก็มือมือเมื่อหลินอยู่พุ่นแหละ
สบายดีพี่น้องเพิ่นแน่ผู้ใหญ่
สบายดีพี่น้อง
ใช้ทงไปตับได้น่ะ
เพิ่นกะหากะมา
หกคูณสิบสี่นี่
นี่เด้
มาเบิ่งมาแย่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ตัวท่านได้ใส่นะ
โดยเพิ่นก็มาเออเพิ่นก็มาดูแลพวกขาน้อยนี่แล้ว
ซอยลูกซอยหลาน
มาเบิ่งน้ำนี่แล้ว
พอดีเนาะใส่เขา
เบิ่งน้ำลูกน้ำหลาน
อันเออ ขาน้อยก็บ่จักไอ้หยัง อันมีแต่พ่อแต่แม่เอื้อแต่น้องทางนี้แล้ว
ลูกหลานมาแล้ว
ตับเท่าไรเนี่ย
เบิ่ง
ไปเบิ่งน้ำ
อันละสี่พัน
แต่ว่าขวัญนี่ว่าสงสัยเพิ่นอยากมีแนวอยากได้พี่น้องเบิ่งสายตาเพิ่นนี่
เจ้าจะได้หยังเอา
จักสิเป็นหยัง
อยากได้ไม่ได้นั่นดอก
บ่าวขวัญก็สิซื้อให้หั้นแหละสิอยากได้หยังก็ได้
บ่บ่บ่อยากได้บ่อยา ได้ แต่
อืม
ที่ว่าจะย่างไว้คุณ
เออเห็นแต่ห้าวนางอยู่
ย่าง
อันนี้แพ็คใหญ่เพิ่นก็อยากใส่แบบตัวใหญ่ก็ได้
นี่
ปกติเพิ่นก็กินกาแฟแหล้วพี่น้องเอ้ยกับยายบุญรอดเพิ่น จุ่มหัวใส่กันถือกันเท่าใดแต่ละมื้อแต่ละเว้น กับยายเพิ่น
เฮ้ย
ซึ่งกับรถผ่อนให้แล้ว
สี่แพ็คสิบสองพัน เอาสี่บ่ ใส่ผักซองใส่ขาวซอง
สี่ห้าเศร้า
แม่น
เขาว่าเอาเอาหาโลให้หมดสุก่อนเนาะก็ยังเปลืองอะไรเต๋อ
เราจะได้บักวัน
แนวใดก็ได้ซามวย
หาแล้ว
คำบอกว่าเบิดมันเลือกมาส่งคืน
เอาหาอันก็ได้เพราะว่ามันก็
มันเริ่มมาส่งคืนเนาะ
อืม
แม่น
หาแพ็ค
เอาไปหาเผื่อไว้โลดเพราะว่ามันก็คนสิหลายมัน
เออจะไปใส่เขาใส่น้ำน้ำ
แจกข้าวมันบ่คืออั่นงานอัน
จกใส่น้ำใส่นี่
ศพใด
อืม
งานแจกมันใช้
จอกย่างนะสรุปบ่มีเนาะหยาเนาะ
อันนั้นหลาย
เบิดแล้วจอกยาง
เราก็สิได้ไปเบิ่งห่านใหม่
เห็นเด้จอกเอาละสินะ
พู้นยาย ยายเพิ่นก็แนะนำไปจอกอิหยังเนาะไปเบิ่งนำกัน
เอาแล้วมันก็ใส่เลยตัวนั้น สั่งไปกินน้ำกินใน
เลยให้แล้วมันหักโควิดผู้ได้ก็จะกินอันละอันละอันเท่านั้น
แม่นช่วงนี้ช่วงโควิดเด้อยาย
มันก็มันก็ห่วมกันเห็นสั่นแล้วจอกยาง
เอามาไล่นะแม่ยา
มื้อนั้น เอฟ ซี เพิ่นก็สิเข้าใจผิดว่าอ้าว
มีได้กินแหละจะถิ่มนะมันก็ต้องปัก
บ่าวขวัญคือเว้าบ่ม่วนกับยายแท้ว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นคนกันเอง
เก้าสี่สิบ
กับยายอุ่นเพิ่นก็เป็น
สามแปด สามแปดก็เก้าสี่
คนกันเอง
เป็นสาว
เออเป็นหลานสาวบ่าวขวัญหั้นแหละ
อ่า
น้องแม่
เฮาก็สิเว้ากันในนี่แหละกับยายเพิ่น
น้องแม่บอกวัน
แม่น มื้อน่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าอ้าวบ่าวขวัญคือเว้ากับยายบ่ม่วนแท้บ่แม่นพี่น้องเฮาก็เว้าเล่นเว้าหัวกันนั่นนี่แหละเดี๋ยวสิเข้าใจผิดว่า อันนั้นอันนี้เฮาก็เว้ากับยายเพิ่นก็
เฮาเฮาต้องใส่เสียงดังเว้ากับเพิ่นนะ
คนกันเอง
เป็นหูนัก
ถ้าว่าเว้าค่อยๆนี่บ่ได้ยิน
เออ
มาแล้วเอิ้นแข้งไปโลดอัน
เออ
เราทาง
ข้า หูคนพิเศษซะหน่อย
ก็ปล่อยข้างจับออก
แล้วหูพิเศษด้วย เออ
ลูกสาวเพิ่นก็เว้าคักแท้ๆพี่น้องเอ้ยหูพิเศษว่าซั่น
ลงบัญชีลูกเราได้ยา
จะได้ก็กลัวเอาลืม
น่ะมึงรู้ว่าเมื่อกี้ลืมเลย
มึงดูพี่น้องแม่ค้าเพิ่นหั้นนะ
นับเก็บเรื่องนี้แหละ
ลืมแล้วว่าซั่น ถุงน่ะก็สาวพัน
โอ้ยได้ตื่นข้ามาแล้วแต่ข้าวแต่พุ่น
พวกเราให้จืดแม่
เมื่อยกับเมื่อยห้อนก็ห้อนเนาะ
ก็เช้า
สิบหกบ่เออเศร้า
เช้า
สาว
อันนั้นก็เช้าสี่สิบ
อันนี้อันนี้เศร้าสี่บ่
อืม
เศร้าสี่อันนี้เท่าไรก่อน
เช้าอันก็เช้า
เศร้าบ่เออ
เป็นสี่สิบ
นี่ก็เป็นสี่สิบ
สี่สี่สิบ
สามแปดเช้าสี่นะหกสิบสี่
ตัวเองว่าเองไหลเองผัดว่ามึงกับบ่จื้อใส่กูเนาะผัดว่า
เออ ติดกี่ซี่ก็ยังให้เขาจือแล้วชุดจือแล้วกูจะเป็นหลังเงิน
อ่า
ถ้ามันบ่จือเนี่ยมันลืมแล้ว
โอ้ยจะจุคือว่าผู้ขาจือเนี่ยเนาะมาขายเงินได้ก็คือจือเองแต่ผู้ขาจือว่าเอาได้หลายเบิ่ง
เออว้าว ก็หายอยู่แล้วเพราะมันลืมอยู่
ไป ถ้าเราจะไปสื่อจอต่อเนาะ
เออ ไปนะ
ปีหน้ามาดูยาย
จับดีๆนะ
ไปเออ
มาเซ็นคองกับ <laughs> มีหน้าตายิ้มอีกได้
เออ มีแต่หายไล่กับเพิ่นกับสิมุ่นมัดเนาะยิ้มน้ำเพิ่นแน่จะขังจะข้าว
ขอบใจเด้อ
ยายเพิ่นก็ <laughs> ตลกนำนะพี่น้องเอ้ย
มาอุดหนุน
อืม
มื้อนั้นเอฟ
อัน
ซี ก็ แอบเว้าใส่บ่าวขวัญว่าโอ้ยคือมาเว้าอันนักใส่ยายแท้ว่าซั่นบ่แม่นพี่น้องเฮาก็หยอกกันคือนั่นนี่แหละ
อืม
นายผู้นางแน่
เห็น เห็นกันก็เว้ากันธรรมดาเนาะ
โอ้ก็ไม่ได้พี่น้องเดียวกันเนาะเว้ากันกันตลกกันเว้า
แม่น
อะไรก็เว้ากันเลยนะ
คันว่าคันว่าย่าซื้อในเป็นนัว
อืม
ก้มจังสะและป่าลุงเอ้ย ย่าเป็นนัวทงหนึงลูกผู้พีโลด ต้องใส่เสียงกันจักหน่อย
ไปมื้อลูกไป
ไปมากันใส่ไปหาเอาจอกเนาะ
เฮาก็สิได้กลับกันแหละพี่น้องเอ้ย
ครับ
เออ
ยังบ่ได้จอกเนาะ
ยังไม่ได้จอก
จอกก็ยังบ่ทันได้ว่าซั่น
บ่ไปเบิ่งได้มันแม่นมีหยังสินะนะ
มันครบเท่านั้นแล้วบ่สาวมวย
บ่เห็น
อืม
เจ้ามาเอานะมันครบแล้วบ่
เอาอะไร
ขามันหน่อยมันเข้าไปบ่ถึงเนาะ
น้ำส้มน้ำเซลได้เด้ บ่แล้ว
หึ
เออน้ำส้มเด้
บ่บ่บ่
น่าจมสบายนะ
แม่นมันต้องมีน้ำส้ม
สบายนะ บ่ท่านจะเอาอย่างไร
บ่ทันเอาก็เอามาเลยสาวมวย
ไปพู้นแล้วแหลกเพื่อนคงพู้นแล้ว
อัน อันหนึ่งนะห้าพันอันนั้นนะ
เออน้ำส้มดีโดนี้
แหลก กินห่าง
แม่นนิโด
เออเอาดีโดห้านี่แหละ
บ่เอาท่านเอาเอาโตสองพันนั้นเขาก็จะเข้าไปเขาบ่อยากพาข้าวเขาก็มาจากที่ที่นี่นี่
บ่ เอาตัวใดอ่ะ
หยุดกระดูกเลย
โอ้
มันแค่หน้ามาข้าวก็ได้
ก็มีแต่ข้าเพศกับข้าจำหันมาเอิน
เออเออเขาก็
อืม
แม่น
ใส่
เออแต่กี้เป็นว่าสิเอาจำหันบ่บ่เขาว่าบ่
ปรึกษากันพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาแบบใดดี
เอาสองแพ็คก็พอ
เอา เออเขาว่าคันสิเอาจำหันน่ะมันสิยากเฮา
อืมอืมอืม
ผู้ใหญ่พี่เพิ่นก็ออกความเห็นว่า
บัดแล้วว่าเออเอาแต่เพศกับอันเศร้า
เอาสองแพ็คว่าซั่น
มืออื่นมาเฮ้อ
เพราะเขาไม่ได้ตีกาแฟ
มือเฮาสะบาดเอา
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้ตีกาแฟให้เพิ่น
เออ มันสิยากเฮาหลายอย่างอะนะ
เอาตัวนี้ไปตั้งเมียนเลย
เออ
ไปก็คืออย่างนี้นั่น
อืม
เอาบ่
กาแฟเฮาก็บ่อยากเปลืองเฮาก็ส่งให้
บ่เอาเอาน้ำนี่เอา
บ่นั้นน่ะมันนี่เฮาก็ย่าเลยเนาะอ้ายเนาะ
น้ำนี่ไปตั้งเลยครับพ่อคน
ทำได้บ่
อืม
ไปตั้งเลย
น้ากว่าน้อยๆได้น้ากว่าขึ้นน้อยๆเฮาหาน้ำในเรือนน่ะ
นี่กวด อันนี้
อันนี้ สองพัน
บ่ แบบมันมีอีกนะแบบนั้น
นี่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 
เออเออเออ
โอ้เอาแบบนี้บ่
อืมได้แล้ว
เออ
โทรยาย
แพ็คเท่าไหร่
สามสิบห้าพัน
เออก็
บ่แพงดอก
น่ะ
เฮาขายเป็นขวดลงแพงห้าหยกโลสิบ่แพงสำเฮาขายจะปักซอง
มันจะเอาแบบนี้ไปเอาเอาแบบ
แม่น
ตัวนี้กับตัวนั้นได้ถือ
ก็นี่ขวดสอง
ตัวนี้ สองพันคน
แบบนี้ได้สัญญาแพ็คเท่าไหร่นี่
อ่ะคือบ่เอาแบบนั้นค่ะ
นี่แหละเฮาก็สิเอาแบบนี้แล้วเฮาว่า
จะเบิ่งดูอาจจะเบิ่งน้ำดู
นี่พี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่พี่เพิ่นก็มาเลือกซอยหั้นแหละซอย
นี่ก็ได้
อืมเราก็อยากสอนลูกสอนหลานเราก็อยากเบิ่งนำว่าตัวใดมัน
ลูกซอยหลาน อันใดมันดีมันงามเนาะ
เออ อันใดมันขากมัน
ก็
อันใดใดกะเพิ่นก็อยากเบิ่งนำเฮานี่แหละ
ตัวนี้มันยังแก๊สยังตัวนี้
อันนั้นได้หลายจะบ้าไปได้ดูใส่บาตร
เฮ็ดอะไรเอื้อยมื้ออื่นอันใส่บาตรเลยบ่หรือว่าบ่ได้ใส่
บ่ไอ้พวกมือฮื้อตอนเช้า
เอ อสิใส่มือฮื้อเอา
มือมาเอา มือเอา
มื้อมื้ออื่นจังว่าเอาไหมบ่
อืม
น้ำไม่ได้แสบน้ำเลย น้ำบ่หลังใส่น้ำถุงนี่บ่อันนั้นอันนั้น
มีพอมืออื่นยังปูมามาบอก
มันเบิดได้ดังว่าดังว่าสุกมันบ่สุกมากค่ะ
อืม
ไอ้ก็เป็นสีเขียวบ่ไอ้ก็ได้
กูมาแต่ตอนเพล
เฮ้ย
อืมพอดีเอาตัวนี้
บ่แม่นเบิดแล้ว
อืม
ไม่ก็ยาวขนาดนั้น
อืม
ตัวนี้บ่ได้เอาบ่
บ่
อันนี้ไปเอากระยาเอาที่นี่ก็พอ
มาเอายากัน เอาสองอันพอแล้ว
อืม
อืม
เจ้า
อืม
ใส่แล้วบ่เอามาเอาเนาะโอ้ยเอาไข่เลย
ตื่มใส่เด้อยาเช้าตัวนี้
ให้เพิ่นจดลงบัญชีไว้
ตื่มเช้าพัน
อืม
เย็นนี้กินคนละไข่
เอามาฟัง
อ้ายเจ้าคือบ่เอาเนี่ยเย็นเย็นกินแม่อ้ายเอาแม่
เอาไปพอห้าสิจ่ายได้นะ
เอาเลยเจ้านี่นี่ตู้นี่เจ้าอยากได้ตู้เย็นนั่นแช่น่ะปะอุ่นฮะละเอาเย็นเย็นกินอ้ายนี่ฮะละเอากินเลยเออแล้วอยาก
น้ำนี่
มาฮอดนี้เฮาก็สิเว้าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยครับสิได้
ได้ยังขนมข้าวต้มจะเอาเลย
ไอ้ตะกี้มันขาดแค่
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้
จะเอาเลยอ้าย
โอ้ยน้ำอะไร
า